ครับตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอปางมะผ้านะครับ กำลังจะกินข้าวนะครับผม นี่ครับ ก็สั่งไปเป็น ง่ายๆครับ ผัด กระเพรานะครับ ไข่ดาวนะครับพิเศษนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศตัวอำเภอปางมะผ้านะครับ ตลาดก็จะ ไปสักหน่อยสักประมาณสัก300 เมตรก็จะเป็นตลาดนะครับ อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศร้านนะครับ นี่ร้านข้างทางนะครับ เป็น ร้านขายอาหารตามสั่งนะครับ สั่งไปแล้วครับเป็นข้าวกระเพราไข่ดาวพิเศษครับ เดี๋ยวรอครับรอข้าวครับผม ชมบรรยากาศนะฮะ สวยนะครับอำเภอปางมะผ้าเนี่ยม่านหลังจะเป็นภูเขานะครับ ถ้ามาจากอำเภอปายก็จะมอง ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเห็นเป็นภูเขานะครับ ถ้ามาจากทางแม่ฮ่องสอนก็จะมองอีกฝั่งหนึ่งเห็นภูเขาเหมือนกันนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับอำเภอปางมะผ้านะครับ ครับก็ได้แล้วนะครับ ผัดกะเพรานะครับ ผัดกระเพราที่อำเภอ ปางมะผ้านะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ น้ำซุปพร้อมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ น่ากินเลยนะครับ ผมมากินครั้งหนึ่งเมื่อวาน แกทำอร่อยดีครับ ร้านแกก็อยู่ติดถนนนี่แหละครับ นี่นะครับ ติดถนนเลยนะครับ นี่ครับ ผัดกระเพราอำเภอปางมะผ้านะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ไข่ดาวสุกๆครับ ผมชอบไข่ดาวสุกๆนะครับ เดี๋ยว น้ำปลาพริกหน่อยนะครับ ปลาพริก โรยไปหน่อย นี่ครับ น่ากินครับ น่ากินมาก นี่ อีกหน่อย นี่ครับหมูแก เนื้อกะเพราแกสุดยอดครับวันผมมากินนะครับ อร่อยมากติดใจผมเลยมากินอีกครั้งครับ อร่อยครับนี่ครับ คำแรกเลยนะฮะ ชอบชอบ ซุปครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตกินก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็เจอกันนะครับ อาจจะไปไหนสักที่ในตัวอำเภอปางมะผ้านะครับผม กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับผัดกะเพรา น่ากินไหมครับไข่ดาว เน้นๆครับ นี่ครับ สักคำกินให้เพื่อนๆดูอีกสักคำตักให้เพื่อนๆดูอีกสักคำครับ อร่อยครับ นี่ครับ กินก่อนนะครับ